สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปวิดีโอ recap การเทรดครับในวันนี้ครับผมมาเทรดเรียกว่าเป็นการเทรดแบบ Fix Time นะครับหรือหลายๆ คนจะเรียกว่าเป็นการเทรดใน ไอ คิว Option หรือคุณจะสามารถเทรดใน โบรก Olymptrade ก็ได้นะครับคือมันสไตล์เดียวกันเลย การเทรดแบบนี้ครับไม่ใช่การลงทุนนะครับบอกไปก่อน แต่มันคือการเก็งกำไรนั่นเองนะครับเป็นการเก็งว่าราคาจะขึ้นหรือลงในระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับนั่นก็คือคุณต้องมีทักษะในการวิเคราะห์กราฟก่อน อาจจะคล้ายๆ Forex เลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเล่นใน time frame ที่เล็กกว่านะครับอย่างเช่นเทรดใน time frame หนึ่ง นาที time frame ห้า นาทีนะครับสังเกตกราฟ แล้วก็ใช้ระยะเวลาปิดอย่างเช่นผมนะครับผมจะนิยมปิดภายใน สอง หรือ สาม แท่งนั่นหมายความว่าหนึ่งแท่งของผมเนี่ยประมาณ ห้า นาทีใช่ป่ะสามแท่งก็คือปิดจบใน สิบห้า นาที รู้เรื่องเลยกำไรก็กำไรขาดทุนก็คือขาดทุนไปเลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่แม่นในการเทรดนะครับคือเป็นการเทรดแบบนี้มันคืองานละเอียดนะคุณต้องจังหวะแม่นนะครับแล้วกะระยะเวลาให้มันถูกต้องคุณถึงจะได้เงินไปเนาะก็คือมันเป็นงานที่ละเอียดกว่าการเทรด Forex นะครับสมมติถ้าเราเทรด Forex ใช่ป่ะคุณอาจจะเข้าอาจจะโดนลากอะไรไปก่อนแล้วสุดท้ายมันย้อนกลับมาเป็นกำไรแล้วคุณค่อยปิดออเดอร์ก็ได้นะครับแต่การเทรดแบบนี้มันถูกกำหนดด้วยระยะเวลาครับโดนลากกี่จุดไม่สนใจแต่ถ้าหมดระยะเวลาคุณไม่กำไรก็คือขาดทุนแค่นั้นเองนะครับอ่ะมาดูวิธีการเทรดของผมกันดีกว่านะว่าผมเทรดอะไรยังไงไปบ้างนะครับมาเจอกันเลย อ่ะมานะครับมาดูกราฟกัน โอเคอันนี้มามามาก็กดไปแล้วนะครับจริงๆผมมีอยู่พันเหรียญนะครับแล้วก็ลงทุน เขาเรียกว่าไงเทรดเก็งกำไรนะครับรอบละหนึ่งร้อยเหรียญใส่เข้าไปเนาะแล้วกดออเดอร์ buy ขาขึ้นตรงนี้ไปนะครับก็ ติดลบนะฮะเงินที่ลงไปติดลบอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมเล่นขาขึ้นใช่ไหมครับกราฟมันต้องขึ้นเหนือตำแหน่งที่ผมซื้อเอาไว้แต่ในกราฟมันร่วงลงมานะครับก็คือยังขาดทุนอยู่ ถ้าหมดระยะเวลาตามนี้เขามีระยะเวลาถอยหลังให้นะครับอ่าหมดระยะเวลาตามนี้แล้วมันไม่ขึ้นเหนือราคาที่ผมซื้อผมขาดทุนแต่ถ้ามันขึ้นเหนือราคาที่ผมซื้อแค่เพียงแค่หนึ่งจุดเท่านั้นผมกำไรเห็นปะเออมันมันคือวัดแค่นี้ครับแต่ถ้าเป็น Forex เนี่ยมันต้องถามด้วยว่ามันขึ้นห่างไปเป็นระยะเวลาอ่าระยะทางกี่จุดคุณก็ต้องคูณตัวเลขถึงจะได้ถึงจะได้เป็นเงินไปนะครับ อ่ะมาดูกัน ระยะเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับเหลือนับถอยหลังอีกห้านาทีผมไปกดสองตัวละ ซื้อสองตัวนะครับมี เอ เจ กับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ อ่ะอันนี้เป็น เอ ยู ดี ยู เอส ดี เนาะตัวนี้จะบวกไหมนะครับมาดูกัน ซื้อขาขึ้นไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่านะว่าเหตุผลที่ซื้อไปเป็นเพราะอะไรอ่ะมาดูตัวนี้นะครับเหตุผลที่ผมซื้อเป็นขาขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าผมสังเกตกราฟนะครับมันทำทรงแบบนี้มันคือการบีบกรอบสามเหลี่ยมเห็นปะผมตี trend line ลงมาข้างล่างเป็นแนวต้านนะครับผมเห็นว่าราคาติดข้างล่างแล้วมันมีโอกาสจะสะท้อนขึ้นผมก็เลยซื้อขาขึ้น และตำแหน่งเข้านะครับก็ถือว่าเข้า ใกล้ๆกับแนวต้านข้างล่างเลยนะครับใกล้ๆกับจุดสะท้อนก็มีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นได้อันนี้ก็ดูฟินวิทเข้ามาด้วยนะครับดูความแข็งค่าของสกุลเงินเข้าไปเนาะทำให้เราเห็นว่าอ๋อโอเคราคามีแนวโน้มว่าจะเป็นขาขึ้นได้อีกนะครับ อ่าเห็นไหมตอนนี้ครับไอ้ตัวเนี้ยผมมีโอกาสเป็นบวกแล้ว แล้วก็แต่ตัวนี้นะครับ เอ เจ ยังมันขึ้นมาก็จริงครับ แต่ว่ายังไม่เป็นบวก เนาะก็ ลุ้นตัวนี้กันครับ ถ้าเสียเสียร้อยนะครับได้ได้เก้าสิบห้าเห็นปะมันก็ถือว่ามันมันยังไม่เป็นกำไรหรอก ต่อให้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมันก็ขาดทุนอยู่ดีนะครับ ขาดทุนห้า เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเทรดใน ไอ คิว Option หรือ Olymptrade หรือการเทรดแบบ Fix Time นะครับ สิ่งสำคัญเลย ปัจจัยสำคัญเลยคือเรื่องของความแม่นยำในการเทรด มันคืองานละเอียดนะครับ บอกไปก่อน คนส่วนใหญ่มาเทรดอย่างนี้แล้วแพ้นะครับ แพ้เพราะว่าเขาอาจจะละเอียดไม่พอ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ เป็นเรื่องของอารมณ์ด้วย อารมณ์แบบไหนที่ทำให้แพ้นะครับ ในในนี้นะมันคืออารมณ์อยากเอาคืนอย่างเดียวเลย อารมณ์อยากเอาคืนยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าผมแพ้ใช่ป่ะ แล้วอยากเอาคืนอ่ะผมก็ต้องเบิ้ล รอบต่อไปลงสองร้อย รอบต่อไปลงสี่ร้อย ลงแปดร้อย คือ คือเรียก เรียกว่ามันจะหมดตัวได้เร็วมากนะครับ อันนี้คืออารมณ์อยากเอาคืน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะมาเทรดในนี้คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุมตัวเองได้ไหม อ่า แบบนี้เนาะผมชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ก็โดยรวมก็ยังเป็นขาดทุนอยู่ดี ต่อไปผมจะไปหาในเกมต่อไป เล่นให้ชนะอีกหนึ่งรอบผมจะหยุดนะครับ อ่ะ มา มาต่อกันอีกรอบหนึ่ง คนที่จะเทรดชนะใน ไอ คิว Option หรือเทรดแบบ Fix Time แบบนี้นะครับ ผมบอก ผมบอกได้เลยว่าถ้า การเทรดของคุณรอบถึงคุณชนะ รอบถึงหมายความว่าไง หมายความว่า สมมุติคุณมีเงินอยู่พันเหรียญ นะครับ แล้วคุณมาทยอยลงรอบละสิบเหรียญอย่างเงี้ย สามารถ มัน มันหมายความว่าคุณสามารถเสียได้ร้อยรอบติดกันใช่ป่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันจะมีใครบ้างที่เสียร้อยรอบติดกัน เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าคุณมาเทรดอย่างนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามั่นใจในระบบเทรด มั่นใจในการวิเคราะห์ว่าตัวเองมี winrate มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณยังไงคุณก็ชนะ แต่ไม่ต้องเบิ้ลล็อตในการแก้เกมนะครับ แค่เทรดไปเรื่อยๆ โดยใช้หลักการวิเคราะห์เดิมของเราอยู่แล้วนะครับ โดยที่มันมี winrate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปยังไงก็ชนะ ค่อยๆเทรด เทรดไปเรื่อยๆ เทรดไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวมันชนะ แต่ชนะแล้วต้องหยุดให้เป็นนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเกมที่สองครับ ผมเล่นเหมือนเดิมเลย เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ก็เป็น trend line ลงมากดข้างล่างก็มีแนวต้านใช่ป่ะ ผมเห็นว่าเฮ้ยราคาขึ้นไปติดกรอบข้างบนว่ะ มันต้องเด้งลงมาข้างล่างนะครับ ผมก็ซื้อ ซื้อขาลง อ่า ตอนนี้เป็นบวกนะครับ ใช้ระยะเวลา สิบห้า นาทีในการซื้อก็คือ สาม แท่งเนาะ จบแท่งนี้หนึ่ง แล้วมีแท่งสอง แล้วต้องมีแท่งสามนะครับ อ่า มาดูกัน อ่า จบแท่งหนึ่งแล้วนะครับ จบแท่งสองลงมาเนี่ย ทำไมผมถึงต้องใช้ตั้งสามแท่งนะครับ เพราะว่าลองสังเกตนะครับ มันมาจากการมองย้อนหลังเนาะ ก็คือสมมุติต่อให้ผมเข้าตำแหน่งนี้ครับ ดีที่สุดแล้ว แล้วคือถ้าเอาแค่แท่งเดียวผมว่ามัน <coughs> มันมีความเสียวเกินไปที่จะหมิ่นเหม่ อ่า คือมันไม่รู้มันจะได้หรือมันจะเสียนะครับ ต่อให้เราวิเคราะห์ถูก แต่แบบมันแค่ ห่างกันไม่กี่จุดอะ มันก็เสียวจริงป่ะ เพราะฉะนั้นเราเอาชัวร์ดีกว่านะครับ เอาสามแท่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม มันจะเป็นการลงที่ชัดเจนกว่า เนาะ อย่างเช่นเมื่อกี้ถ้าผมเล่นแค่ห้านาที เล่นแค่แท่งเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นผมอาจจะไม่กำไรก็ได้ เพราะว่า ช่วงที่มันมาปิดนะครับ มันอาจจะมาปิดเท่าทุน หรืออาจจะมาปิดช่วงที่ผมขาดทุนก็ได้ อ่า เห็นไหมครับ แต่ว่าแท่งที่สองนี้มาทำให้ผมมั่นใจแล้วว่ายังไงผมก็กำไรแน่นอน เพราะระยะห่างครับ มันมันเริ่มห่างกันเยอะแล้ว ยังไงผมก็กำไรนะครับ คือเนี้ยจริงๆแค่กำไรแค่จุดหนึ่งมันก็กำไรแต่แต่ว่ามันเสียวใช่ป่ะ แต่ถ้ามันมันยิ่งห่างไปมากขึ้น มันก็มีความรู้สึกมั่นใจว่ายังไงก็กำไรสบายใจแน่นอนนะครับ อ่า ผมว่าแท่งสองผมก็กำไรแล้วล่ะ แต่เขาบังคับนะครับ คือเราเลือกเวลาไปแล้วว่าเราจะเอา สิบห้า นาที ก็คือต้องรอ สิบห้า นาที อ่า นะครับ แท่งสองจบแบบนี้สบายใจ แท่งสามไม่น่ากลับขึ้นมาแทงแน่นอนนะฮะ ดูนะครับ โอเค แท่งอีก เจ็ด วินาทีสุดท้ายนะครับ ห้า วิสุดท้ายผมว่ายังไงก็กำไรละ อ่ะ ดูนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว เนาะ โอเค เงินกลับเข้ามานะครับ เป็น หนึ่งพันเก้าสิบ เหรียญ ก็คือสามารถทำกำไรไปแล้ว เก้าสิบ เหรียญนะครับ จากต้นทุนแค่ หนึ่งพัน บาท ก็ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เก้าสิบ เหรียญ โอเค ง่ายๆนะครับ ก็คือวันหนึ่งใช้ระยะเวลาไม่มากเนาะในการเทรด แต่ว่าได้แล้วต้องหยุดให้เป็น ถ้าไม่หยุดแล้วเราไปต่อไปต่อใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็น เอ่อ คือเราไม่สามารถคุมตัวเองได้ เก็ตใช่ป่ะ เราไม่สามารถที่จะคุมตัวเองได้นะครับ มันหัวร้อน มันอยากได้ต่อ มันอยากเอาคืนเนาะ และมันก็จะแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วประมาณนี้ละกันสำหรับการเทรด ไอ คิว Option หรือการเทรดแบบ Fix Time นะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ